สวัสดีครับ วันนี้ โอ้ยเหนื่อยพอดีผมมา บอกเพื่อนๆนะวิธีปรับเบาะเวลาเบาะเบี้ยวนะครับ นะเวลาปิดไปแล้วเนี่ย ไอตัวล็อกตรงเนี้ย ไม่รู้เห็นปะเนี่ย กับตัวล็อกตรงเนี้ย มันไม่ตรงกัน เวลาปิดเนี่ยมันชอบมาโดนตรงนี้เห็นไหมเป็นรอยอยู่เนี่ย เป็นรอยอยู่เนี่ยคือมันเฉมันไม่ตรงนะฮะ เดี๋ยวผมจะ มาบอก วิธีการปรับนะครับเพื่อนๆหลายคนอาจจะรู้แล้ว บางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับเนาะเคยได้ยินอธิบายแต่ในโพสต์เป็นตัวหนังสือและนี่ก็คือผมทำเป็นภาพให้ดูเลย นะฮะ เปิดน็อตตัวนี้ตอนแรกมันอยู่อย่างนี้นะครับเนี่ยนะเห็นไหม แสงมันมืดไปหน่อยนะครับเราถอดน็อตตัวหนึ่งนะฮะแล้วก็ มันจะมีกิ๊บล็อกเดี๋ยวผมขออนุญาตเอามาตรงนี้หน่อยเนี่ย มันจะมีกิ๊บ5ตัวนะแล้วเปิดน็อตตัวแรกตัวนี้นะครับนะ ใช้ไขควงขันออกมานะฮะ งัดรูแรกเลยนะครับตรงนี้นะฮะ เอาไขควงงัดทางออกมาปุ๊บแล้วก็ไล่ข้างๆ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 มาครับแล้วก็ดึงลูกยางตัวนี้ออกนะฮะ ยางที่ครอบมันเอาไว้ดึงมันออกนะครับทีนี้มันก็จะหลุดออกมาในสภาพชิ้นนี้ นะครับ ทีนี้ก็ใช้เบอร์10นะครับขันปรับเนี่ยฮะ มันจะมีทั้งหมด5จุด1 2 3 4 5ปรับและขยับเอาเพื่อให้เบาะมันได้องศาของมันโดยที่แบบว่าไม่เบี้ยวนะครับ เดี๋ยวยังไงผมถ่ายอยู่ทีตอนผมทำเสร็จนะผมถ่ายมือเดียวโอเคนะครับ มาเลยไม่ได้ทำให้ดูทั้งหมดนะฮะ ตอนนี้ผมก็ได้ปรับเรียบร้อยแล้วนะฮะเราคลายน็อตให้หมดทุกตัวเลยนะฮะ มันจะปรับได้ระยะนิดนึงอ่ะมันไม่เยอะหรอกแต่ว่าดีขึ้นกว่าเดิมเลยนะครับนะผมลองปิดให้ดู เนี่ยนะกดลงไป เนี่ยมันไม่ได้เบี้ยวอะไรนะฮะ ห้ามเบี้ยวมันไม่ลงตรงๆนะครับ เนี่ย นะครับ ก็ตรงเลยนะฮะ ไม่รู้เห็นไหม ไม่รู้จะถ่ายยังไงให้เห็นนะแต่มันตรงอ่ะ เนี่ย เนี่ยตรงเปี้ย โอเค นะก็เป็น วิธีการแก้ไขนะทำได้เองนะครับลองเอาไปทำดูนะครับอันนี้ได้ที่เสร็จแล้วเดี๋ยวผมประกอบเก็บไว้เหมือนเดิมก่อน ใส่ลูกยางนะครับ ก็กดมันอย่างเงี้ยครับกดมันจะมีร่องของมันอยู่นะฮะ เนี่ยก็เข้าแล้ว ง่ายครับไม่ยากหรอก แต่เหนื่อยหน่อย เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะฮะเพื่อ เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ นะฮะไม่มากก็น้อยเนาะนะเดี๋ยวถ้ามีอะไร ดีๆเกี่ยวกับ Forza นะครับเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปลงมาอีกนะครับ ลาก่อนนะครับสวัสดีครับ อันนี้หมาผมเองนะครับชื่อชายโม่โม่ ดุดุดุ <laughs>